พวกเธอหลายคนเป็นแบบฉันไหม ไม่มีปัญญาซื้อขับ เพราะว่าบางทีมันก็เอื้อมไม่ถึงอะเนาะ แต่ว่าเวลาเรามาดูเนี่ย ปอร์เช่คือรถในฝันของฉัน เวลาฉันมาดู ฉันจะรู้สึกมีความสุข โดยเฉพาะสีนี้นะ เป็นแบบสีแบบน้ำเงินอมฟ้าฟ้ามีเสน่ห์มากเธอคิดดูว่าบางครั้งอะเราก็แบบเอื้อมไม่ถึงกับราคาใช่ไหมแต่มันเป็นแบรนด์ในฝันกับพี่บอยเนาะพี่บอยใช้คำว่ามันเป็นรถยนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้เราแบบว่าทำงานหนัก เพื่อสักวันหนึ่งเราจะได้ขับมันนะคะ และเดี๋ยวฉันมีเรื่อง gossip กับปอร์เช่ ที่จะพูดก็คือเธอรู้ไหมว่า เวลาเธอมาดูรถปอร์เช่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่พูดคำว่าสีแดงสีเขียวสีเหลืองเขาจะมีสีเฉพาะอ่ะเธอตามฉันมาเดี๋ยวฉันเธอใช้เธอไปดูสีเฉพาะ เขาบอกว่าเป็นสีแบบโพรวอง อย่ามาบอกว่าจะซื้อรถสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะเขาไม่คุยกันนะถ้ามาปอร์เช่เธอต้องถ้าเธอไม่อยากจะเอาเธอต้องบอกว่าขอสีโพรวองนี่ เวลาเราแบบว่าขอปอร์เช่สีโพรวองเธอจะได้สีนี้นะคะมันเป็นสีที่แบบมันก็ไม่ม่วงใช่ป่ะมันเป็นสีนี่ดูปาก ผู้ดีหนึ่ง ถ้าคันนี้ฉันได้ขับฉันก็จะดูแบบดูผู้ดีไหมในฝันไหมเธอถ้าเกิดสมมติแม่บอยได้แบบขับรถสีโพวองเท่าไหร่คะหนู
7 ล้านนิดๆครับ
7 ล้าน
นิดๆนิดๆครับเพราะ
7 ล้านนิดๆเองแต่ไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับ ไฟฟ้าครับ
เป็นไฟฟ้า7 ล้านกับ 60,000เป็นรถไฟฟ้าขับได้566 กิโล
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วแบบสีฉันชอบคำสีเมื่อกี้ฉันบอกว่าอุ๊ยทำไมรถคันนี้สีม่วงสวยจังเลย พนักงานปอร์เช่ประเทศไทยบอกว่าเราเรียกว่าสีโพรวองค่ะว้าย
เป็นสีใหม่ครับ
เป็นสีใหม่
ใหม่ครับ
เพราะเป็นสีใหม่เปิดตัวไม่กี่คันในโลกนะ โอ้ที่นี่ค่ะ พวกเธอ เราไม่มีปัญญาซื้อไม่เป็นไรเรามีปัญญามาดูนะคะมาที่เมืองทองแล้วมาดูรถในฝันของทุกคนค่ะพี่บอกว่าปอร์เช่คือรถที่มันจะสร้างแรงขับเคลื่อนให้กับเรานะคะในการที่เราจะแบบ ทำงานสู้ตายสู้สักวันหนึ่งเราจะมีเงินมาตอนนี้เนี่ย รถคันนี้มัน7,600,000ใช่ไหมตอนนี้มี60,000แล้วนะขาดอีก7 ล้านเดี๋ยวขอไปทำงานก่อน และที่คุมผ้าไว้ มีสีพิเศษเป็นรถที่เปิดตัวครั้งแรกใน Southeast Asia ก็คือในอาเซียนเนี่ยจะเปิดตัวที่นี่ครั้งแรก
Vanadium Grey
วาลาเดียมเธออย่ามาพูดว่าขอสีเทานะไม่วาลาเดียม คือ คนที่เขาคิดชื่อ เก่งมากคือดูแพงเลยเราจะไม่แบบ grey ไหนเทาไหนไม่วาลาเดียม เขาคุมผ้าอยู่เดี๋ยวตอนเขาเปิดตัวฟลุ๊ปฉันให้เธอดูนะ แล้วก็สิ่งที่เราจะซื้อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่ารถคันนั้นคันนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้รถมีจองนานไหม
ไม่นานครับไม่นาน
รถจองไม่นานแล้วนะคะ เขาบอกว่ามีเต็มเลย รีบมาเลยพร้อมรับเลยจ่ายปุ๊บขับออกไปได้เลยแต่สำหรับพี่บอยแล้วยังไม่พร้อม
ใช่ครับพี่
รถอะพร้อม แต่พี่บอยยังไม่พร้อม แต่พี่บอยไม่รอรถเพื่อตรงนี้ค่ะ เหมาะสมกับพี่บอย คือกระเป๋าเป้เธอ บางคนน่ะ เขาไม่ได้ซื้อรถ เพราะว่ายังไม่พร้อม มาซื้อกระเป๋า มาซื้ออ c เซสซอรี่เธอสวยมาก เนี่ย ของดีมาก โทแล้วมันเก๋มาก สมกับที่เป็นแบรนด์ อันดับต้นๆของโลกนะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็เป็นแบบดีไซน์เยอรมันมาก ใบนี้ฉันชอบเธอดู นี่ เนี่ยเห็นป่ะ
อันนี้พิเศษครับพี่บอยตอนนี้อันนี้บอยก็จะอันเนี้ย
คือยังไง
จะมีแค่1,911ใบในโลก
1,911ใบในโลกใบเท่าไหร่คะ
อ่า ใบหนึ่งตกประมาณ4,000นิดๆครับมันมีส่วนลดให้ครับ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็น
เหรอ
number ที่ 1,000
อ๋อเขามี
ใช่ครับนี่ฮะ1,911ใบ
1911
ใช่ครับ
มีกี่ใบนะโลกนี้
1,911ใบในโลก
มี 1,911 ใบ
นะครับผม
อันนี้คือใบสุดท้าย 1911 ไง มันเป็นชื่อรถเขา ชื่อรุ่นรถเขา
อ่าใช่ใช่ครับก็จะเขาจะเขียนตรงนี้นะครับว่า never produce again ก็คือจะไม่ทำอีกแล้ว
จะไม่ทำอีกแล้ว
ใช่ครับก็คือหมดแล้วหมดเลย
เรายังไม่ได้ซื้อรถ เราซื้อกระเป๋าก่อนไหม
<laughs>
เราก็คือได้ครอบครองปอร์เช่เหมือนกัน
ครับ
เออ
เก๋ดีฮะอันนี้เก๋
เก๋เนาะไม่แต่พี่บอยว่าแบบบางครั้งอะเวลาเรามาดูรถเรามีความสุขนะ มันคือความฝันนะพี่บอยว่าเราอาจจะแบบคันหนึ่ง6 ล้าน7 ล้านเราอาจจะเอื้อมไม่ถึง
ครับ
แต่พี่บอยเป็นนะไม่รู้คุณเป็นหรือเปล่าก็คือ เวลาเรามาบูธปอร์เช่ประเทศไทยในงานมอเตอร์โชว์ทุกปี เราเห็นสีรถ เราเห็นรุ่นรถ เราเห็นนวัตกรรมรถปอร์เช่ โอ้ มันเป็นแบบ เราอยากได้เราอยากครอบครองแล้วเราจะมีพลังในการที่จะกลับไปทำงาน และสักวันหนึ่งเราจะไปเป็นลูกค้า และเราจะมาขับ ปอร์เช่ออกไปบนถนน นั่นคือความฝันของพี่บอยนะคะ ถ้าคุณเป็นสู้ชีวิตทำงานหนักต่อไปค่ะ แล้ว วันหนึ่งเราจะมาเป็นลูกค้าเขา
ยินดีครับ
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศเปิดตัวด้วยเนาะว่าเป็นยังไงในช่วงท้ายนะนี่พี่บอยมายืนรอเขาจะเปิดตัวอีกไม่กี่นาทีเนี่ยพอเปิดตัวเสร็จพี่บอยจะกลับบ้าน เพราะว่าฟินละฟินกับความฝันของตัวเองและกับปอร์เช่รถที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากเป็นเจ้าของค่ะ